เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดลง PvP กันนะครับ ในเกมเจ็ดบาปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัว เมลิโอดัส Assault Mode กันนะครับ ว่ามันจะโกงขนาดไหน เราไปดูกันครับ นี่ครับ ผมใช้ทีมนี้เลยนะครับ ทั้งถึกทั้งแรงมากเลยนะครับ ผมจะกินอาหารหลบหลีกนะครับ เพื่อจะไม่ให้เขาตีเราโดน ก็ขอยังให้เขาคิดเหมือนเราก็ได้ มาดูกันนะครับ ว่าตัวเราจะโกงขนาดไหน <laughs> สุดเจอทีมเดอะวันนะครับ ทีมรถเกาะด้วย ว่าราคาเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ดูนะครับ ว่าทีมนี้มันโกงขนาดไหน โอเคฝั่งเขาอัพเดอะวันมา ตีเราไม่โดนนะหลบหลีก ฮ่าฮ่าเสียการ์ดฟรีนะครับ ผมจะเร่งอันติดับนะครับ โยยุไปครับ ให้เขาตีแต่โดนเลย การ์ดออกมาสวยมากเลยครับ อืมเขาเลือกที่ไม่ตีนะครับ เป็นวิธีที่ฉลาดที่สุดเลยนะครับ นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เร่งอันติดับนะครับ ก็ตี ตีดูทรง เพื่อจะเอาบัฟให้ดับ ติดับมาแล้วนะ ซึ่งฝ่ายเขาก็จะกดดันมากนะครับ เราต้องรีบเร่งการ์ด อุ้ย พูดแรง ก็แค่นั้นแหละ เราก็ตายอยู่ดี ตายหรือเปล่าไม่รู้ แม่งเอ้ย เยยุไม่มีกรรม ชิบหายแล้วครับทุกคน อาจจะตายก็ได้ มาดูนะครับว่าอันติชุดนี้จะตายหรือเปล่า
忠告だ。
ถ้าตายก็โชคดี
生地タフだと地獄を。
ไม่ตาย กรรมนะครับอันติไปไวมาด้วย แต่ผมน่าจะถึกนะครับ เราจะตีตัวอะไรก็ต้องดูนะครับ แต่ถ้าล้อเลียนผมนะฮะ เอาบอกค่าส่งสติกเกอร์มา เป็นเด็กเล่นสาวผมแล้วไม่น่ารอดนะ อ้าวรอดเฉยเฮ้ย อ้าวพลิกเกมแล้วครับเขาเขาไม่ <laughs> ส่งคืนไหมครับเฮ้ย เฮ้ย อ้าวพลิกเกมครับเขาล้อเลียนผมนะฮะ ซึ่งเขาผิดมหันต์นะฮะล้อเลียนผม จัดไปชุดหนึ่ง เขากล้าล้อเลียนผมใช่ไหม ดูนะฮะ
まだ隠してやる。
อืมล้อเลียนล้อเลียน ล้อเลียนผมเหรอ หืมหืมอ่ายอมไปเลยครับ
自身が
เขากดยอมแพ้เลยครับ
魔人王になること。
เนี่ยผลของการล้อเลียน <laughs> โคตรโกงนะครับตัวนี้ <laughs> สะใจมากเลยนะครับ <laughs> โกงมากครับยิ่งโดนตียิ่งแรงยิ่งฝั่งตรงข้ามมีบัฟก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ ยิ่งฝั่งตรงข้ามตีเรามาเรื่อยๆเขาก็จะยิ่งลดเกราะมากเท่านั้นนะครับ ถ้าจะเจอตัวนี้ก็เลี่ยงการตีไว้ดีกว่า เพราะมันแรงมาก ก็จบแล้วนะครับในการรีวิวเกมเจ็ดบาทในการลง PVP นะครับสำหรับนะครับไปก่อนนะครับ